ติดเชื้อไปทั้งหมดสามร้อยห้าคนเสียชีวิตไปสองรายซึ่งถือว่าเป็นอัตราการเสียชีวิตที่สูง แล้วเพื่อเป็นการหลีกเลี่ยง หลีกเลี่ยงการเกิดการเกิดโรคไข้เลือดออกเรามีวิธีหลีกเลี่ยงยังไงมั้งคะ ใครมีคำตอบให้หนูได้หนูมีรางวัล อ่ายกมือได้เลยค่ะยกมือได้เลย
กลางมุ้ง
อ่ะเดี๋ยวขอพี่ผู้ชายข้างหลังนะคะ
ยังไม่ได้ฟังไงทีแรก
วิธีป้องกันไข้เลือดออกเบื้องต้นที่เราสามารถทำได้ค่ะ ถ้าถ้างั้นไม่ได้รางวัลนะ เทน้ำจากที่ไหนทิ้งคะ ที่จะมีลูกน้ำลูกน้ำอยู่ในไหนอยู่ในกระบอกน้ำในตู้เย็นหรือว่ายังไงคะ เราซื้อน้ำขังตามบ้าน
อยู่ในแจกัน อยู่ในแจกัน
อ่าใส่ทรายอาแกใครมีความคิดอื่นที่ไม่เหมือนแบบนี้ไหมคะ
อยู่ในยางรถยนต์
เออใช่
อยู่ในถังน้ำ
ใช่ถังน้ำต้องเททิ้ง
เราจะกำจัดยุงลายด้วยวิธีอะไรได้บ้าง ใส่ทราย
สวยด้วย
ให้ไปชุดหนึ่ง
ไหนใครใส่ทรายคะ อ่ะ
ต้องหมั่นเปลี่ยนน้ำในในอ่างบ่อยๆแล้วมันถึงจะไม่มี
เออเปลี่ยนน้ำอืมใช่ ต้องเททิ้ง
เป็นขวดสเปรย์ค่ะเดี๋ยวเราเอามาใส่น้ำยานี่แหละค่ะ
ยุง
ที่ศาล
นึกว่าแจกน้ำหอม
ที่ศาลพระภูมิอะต้องเปลี่ยนบ่อยๆ
เป็นมันเป็นขวดที่สามารถพกพาได้
อืม
ไหนใครอีกมีที่ไม่เหมือนใครอีกไหมคะยกมือเลย
นี่นี่คนนี้ค่ะ
ต้องต้องต้องหมั่นเปลี่ยนน้ำในอ่างน้ำเราบ่อย
บ่อยๆบ่อยแค่ไหนคะ
ๆอ๋อฉันเปลี่ยนบ่อย ฉันไม่กี่วันไม่กี่วันฉันก็เปลี่ยนที
เพราะว่าไม่ให้มันไม่ให้มันมีลูกน้ำไง
อ๋อขาตู้ข้าวไม่มี
เวลาเปลี่ยนนะคะทำยังไงคะเวลาเปลี่ยน
ก็เทน้ำทิ้ง
ใส่น้ำนั้นทิ้งเลย
เออ
ถ่ายน้ำทิ้ง
แล้วก็ล้าง
ค่ะเวลาเปลี่ยนถ่ายน้ำออกไปแล้วเนี่ยเราควรหาแปรงอะค่ะขัดตามขอบ
ใช่ถูกต้อง
ใช่
อ่าดีค่ะเพราะว่ายุงเขาจะเกาะตามขอบผนัง
เพราะมัน มันไข่ไว้หลายวัน
ใช่
เพื่อที่จะวางไข่บางทีถ่ายน้ำไปแล้วเราไม่ได้ขัดตามขอบเนี่ยค่ะ อ่าเป็นรอยเดิมอะยุงเขาก็สามารถเกิดไข่ได้อีก
ไข่ก็อยู่ ไข่ไข่ไปแล้ว
อ่ะเก็บบ้านให้สะอาดใช้ได้ค่ะเพื่อไม่ให้เป็นที่ยุงเกาะขา อะไรนะคะ อ่าได้ค่ะมีใครอีกไหมคะ
เจอน้ำขังที่ไหนให้เททิ้ง
น้ำขังไปเจอหน้าบ้านเขาใส่น้ำใส่โอ่งขังไว้เราไปเทโอ่งเขาทิ้ง
ไม่ใช่ ขังพวกในกะลาพวกในยางพวกนี้เราเททิ้ง
อ่าได้ค่ะได
อ่าเททิ้ง้ค่ะ
เพราะเพราะพี่ตุ่นนะจะเปลี่ยนอยู่บ่อยๆน้ำอ่ะ
ที่อาบน้ำอ่ะเอาปลาใส่ปลาปลาตัวเล็กๆอ่ะปลาหางนกยูง
อืม ป่านกยุง
อ่าได้ค่ะอ่าเพราะปลาหางนกยูงปลาสอดเขาเป็นปลากินสัตว์ ซึ่งลูกน้ำเองหรือว่าไรเองอะปลานกยูงเขาก็กินหมด
เอามีอะไร บอกไว้ข้างในมีอะไรพูดดิพูดดิ
พี่พี่ตุ่นนะเปลี่ยนน้ำเกือบทุกวันเลยนะที่ว่าส่วนมากเราก็จะใช้ฝักบัวมากกว่าที่ว่าไม่ให้มันมียุงไม่ให้มีอะไรถ้าเกิดไอ้พวกแจกันอะไรต่ออะไรเนี่ยจะเปลี่ยนน้ำทุกวันเลย เนี่ยเออ
อืมค่ะค่ะ ได้ค่ะอ่าขอบคุณค่ะ มีใครอีกไหมคะ ยังเหลือนะรางวัลยังเหลือ
พี่ผู้ชายพูดดิ
พี่ผู้ชายพูดมากที
อะไรนะคะ
ในถังน้ำล้างก้นกับในถังอาบอะไม่ใส่ใส่กระเด็น
ใส่ใจ อ่า